ສະບາຍດີ ຄລິບວິດີໂອທີ່ທຸກຄົນຈະໄດ້ເห็ນຕໍ່ໄປນີ້ເນາະ Bounyoo ຈະໃຫ້แม่เพิ่นพาน้องโละผู้ที่เพิ่นพิการขานะ ได้
น้องมันแบบมีใส่หมังอันไม่หมังกันนะ
ไปทดลองเนาะไปทดลองสาธิตเบิ่งว่า
แกก็หมังนะ
ห้องน้ำที่พวกเราเฮ็ดให้น้องหันน้องสามารถขึ้นไปนั่งได้บ่จังซี่นะเนาะ
แกจื้อเนี่ย
ถ้าบ่ได้พวกเราจะได้แก้ไขใหม่เนาะก็จะได้ลองไปติดตามเบิ่ง
ที่เราไม่ได้เจอก็จะช่วยอย่างที่เราดังชิ้นได้เจอ
เดี๋ยวจับกันก็ได้โอเค
เนี่ย นะ
น้องโละสิขึ้นเองได้บ่ อันนี้แม่นอันเพิ่นขยับโต
ใช่ไหม มันอันนั้นมันฝนตกได้หนาวได้แล้วมันบ่สบายมันเจ็บหัว ค่อยมาค่อยมา
ไป ลองไปนั่งเฮือนไม้เบิ่งเนาะ
ไป มีถ้าจันเอาชื่อมังจันมีมังจะไม่เขาพาที่แต่จันตายอ่ะ มันจะเออมามันก็จะแค่นั้นนะคงจะมีเหยียบห้องน้ำไปจะมัง
พี่น้องติดตามเบิ่งเนาะว่าน้องโละสิขึ้นรอได้จังใด
จะไปเหยียบนู่นห้องคอหนองว่ามังนั่งว่า มันเหยียบมันมังห้องน้ำคุณคอ ผ่านตา
มือกะกำตลอดเนาะมือเนี่ยเนาะ
มือทางนั้นนะกำตลอดน่ะ มันจังซาทางนั้นน่ะ
บ่แบออกเนาะ
หน้าตีนน่ะคือ เด็กคือตะปูน่ะเกาะหันใส่ไปบ่ได้ <laughs> ไว้
สีถ้อยมาโอ้เนาะเพิ่นน่ะเนาะ
จะค่อยไป
ล็อกตีนไว้แล้วตีรอ
ตีน่ะเจ็บไปนี่เจ้าอ่ะเจ้าแจกกับเจ้ามันจะจ้า เฮ้ย มานั่งกินเอาเนาะ
เบิ่งเลี้ยวนะเบิ่งอายดู ข้าไปขัดให้เราบัดนี้
กันไปกันไปเออกันไปกันไป กันไปกันไป เจ๊ได้เออ เจ๊ไปกันสูงกันสูงอ่ะตา กันตากันสูง
พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งน้องโละว่าเราสิสามารถเคลื่อนตัวมานั่งรอได้จังใด เห็นบ่
ตา
เราบ่มีแห้งเลยเนาะฝากให้เราช่วยตัวเองมึงดู
มันเพราะแต่หันมันมาบ่ได้แหละ มาบ่ได้แหละมันนะฮะเพราะเขามันสุดอันปากนะมันบ่มีบอลตึงของเขาอ่ะนะ
เบิ่งตีนเราคัดเดี๋ยวพุ่น เอาตีนออกมาแม่
นี่
ตีนน่ะนะ เอาตีนออกมาเดี๋ยวมันรอสิดึงเราแหละ
โอ๊ย
<laughs>
ลืมน้องอยู่หันน้องลืม
เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปขึ้นอันน่ะไปนั่งเบิ่งฮอดสะโครกไหมเออเบิ่งอันน่ะนั่งเบิ่งห้องน้ำไหมเบิ่ง
เอามันปะอยู่อย่างนั้นแล้วก็ให้มันขั้นเข้าไป มันยกเข้าไปเดียว
ยังงอ
อืม
อยู่นี่
เจ้าบ่เจ้าเฮ็ด
บ่จะคมลง
เจ้าโคมลงหามันตีนมันขึ้น
คม
เออ
มันต้องงอมามันต้องงอมามันต้องงอมา
จับซ่องเบืองเลยแม่
หัวไว้ดีๆได้หัวน่ะ
มันต้องงอไหม
นั่งดี
ไฟบ่มีซ้ำเนาะจังซี่
มันดอกไฟไป
แล้วถ้าคือมันต้องเจอเร็วมันเห็นได้จากเห็นหน้าเส้นผีภาษามันเนี่ย
แล้วลงเองลงได้บ่ฮึ บ่ได้ดอกเนาะลงอะเนาะ มือตื้อๆเลยเฮาอะ
แล้วจะเราจะ เขาบ่ได้ตีให้หนัง เออเบิ่งท้อนออกมาก็เอาเหล็กออก
ได้อยู่นะ
ค่าเหล็กนี่
นึกตะปูนี่ฮะ
คนตีมีบ่
คาเหล็กหั่นหนึ่ง เอาลองเบิ่งท่อนเบิ่ง
เดี๋ยว
เอาลองเสียบไฟมาเบิ่ง หุงแจงบ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนี้ทางกับคน
ค่อยลงเด้
มันแก้หัวมันแก้หัวจะจะล่าหัวเนี่ยจันด้านเดี๋ยวจะสั่งหัว มันแก้หัวเด้อ เนี่ยมันแก้หัวจะล่าหัว
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่หัววัด
แล้วลงเองได้บ่นะ
อืมเอง
ฮะ โอ้โห ลงบ่ได้ซั่นเด้ แม่เพิ่นว่าเพิ่นลงได้ว่าซั่นเด้ตะลูดโอ้เนาะ อืมๆ ได้แล้วเนาะ เนาะ โอ้ยลำบากคักเว้ย เอานั่งลองนั่งลองขึ้นไปนั่งเบิ่งบัดนี้ เอาเดี๋ยวสิเอาล้อออกเบิ่งก่อนเด้อ เอาลองขึ้นไปนั่งเบิ่งเป็นอะไร โอ้ไฟก็บ่ฮู้ซ้ำ
โอ้ยน้อยน้อยจันกันนี่นะเนี่ย นี่มันแก้หัว
มืดเนาะ
มันแก้หัวจะไหนจะไหนจะหัวฟ้าหัวเนี่ย จะหัวฟ้ามันแก้หัวมันจันกันเดี๋ยวจะสั่งได้เห็นมันบุกได้เหรอ จันกันเนาะตรงแก้
ได้ไปอาบน้ำใหม่เด้อ เอาลองขึ้นไปนั่งเบิ่ง
บง ขาดมา
ขึ้นบ่ได้ มีแห้ง
มันใส่ยันเนี่ยมันค่อยหุ่น ขั้นขึ้นนั่งทันเลย
ก็ย้อนสิขึ้นซักโครก เนาะ ก็ย้อนสิขึ้นซักโครกกันนี่ ขนาดช่ำนี้ก็ยังขึ้นแนวนี้
ถ่ายมันเห็นมันดัน
คนเขาหมังนั่นแล้วว่า หมังนั่นว่า นี่มันใจโห นี่ผมมาบอกว่า โลอ่ะ
โอ้เสือสิได้ <laughs> ถ่ายง่ายๆมันง่ายเด้นี่
เออมันเจอแล้วนะมันใจโห
หยับไปอีกได้บ่ หยับไปล่างอีกได้บ่
ยับไปทางหลัง
ไอ้ยับนี่ไม่เรียกพวกไอ้ยับอยู่ได้
นะปกติเรานั่งแบบใด
มันยับมายับพวก
ปกติเรานั่งแบบใด
มันใจโห ไม่หรอกดูหน่อยก็สิในห้องน้องปรับแปลงฉันไหนมันจะเรียกขอตัวยาวให้ไง ในสถานะแบบว่าจุ๋ยไงมันเรียกมาจุ๋ยเลย
บ่ได้ก็ไป
จ้ะเออ จ้ะ เดี๋ยวนะมันละต้นมันน่ะฉันร้อนตัวมันน่ะ ซอเด้งซอเด้ง
มือนะเนาะบ่แข็งแรงจักหน่อยเนาะ
มือน่ะบ่แข็งแรงจ้ะ
บ่แข็งแรงบ่คมแพ้ตัวเอง เอามือคมไปแม่มือคมแล้วก็ตูดก้นไป
มา ฉะนั้นเนี่ยยกไปเลยได้บ่
มื้อหน้าไอซีเอาอันนั้นเด้อไอซีเอาห้าวมาใส่เด้อ เอาห้าวมาใส่แล้วเอามือจับเนาะ เออขีดก้นเข้าไปแล้วเอามือจับห้าวแต่บ่ฮู้ว่าห้าวนี่เฮ็ดสูงปานใดจึงสิได้
มันต้องประมา
เพียงขี้แฮเราก็ได้บ่
ณมันจับให้มันเป็นเอาแห้งนะก็
เนาะให้เราเอามือเอาแขนกายได้เนาะ
ให้มันเอา
หาใครซี่ลองจับเด้อ
ซอกนี่นะให้มันเอาซอกนี่กายพอดีให้มันพอดีเอาแห้งได้นะเนาะ
เออๆแบบ แบบว่าให้เราอัน แบบ ห้าวมานี่เนาะห้าวไว้ในเพียงพอดีอัน
พอดีพอดีอันซอก
แขนซอกเออแขนซอกดะ
แค่ซอกมัน ให้มันงัดทึกได้ให้มันอันใดเตะทึกอันบนห้าวได้แล้วมันจับ พูดได้ข้างบนเนาะ
แบบเนาะจับแบบตูจังซี่ได้เนาะ
แม่น มันจะได้แล้ว
ก็ย้อนพี่น้องว่าสิให้ใส่ซักโครกเนาะแต่ว่า Bounyoo คิดว่าซักโครกนี่ใส่บ่ได้อันถ้าใส่ซักโครกนี่ แม่หรือพ่อหรืออ้ายน้องต้องมาเอาขึ้นคือเก่าแต่ถ้าอันนี้นี่ใส่ได้แล้วนี่เนาะได้แล้วนี่เนาะ
ใช้ได้แล้วซ้ำนี้ใช้ได้แล้ว
แล้ววันนี้เราล้างก้นล้างหยังเด้
เฮา อันนั้นล้างก็ล้างนี่นะเฮาเอาเกียร์โฟมาใส่ให้มันเสร็จแล้วให้มันพอกลงนั่นเลยบ่ให้มันเอาไล่นะให้มันเอาน้อยนะอย่ามันคา
ก็บ่เป็นหยังหรอกถ้าเป็นกอเจียกอเจียได้บ่เป็นหยังลวดล้างลงอยู่ถ้าเป็นกอเจียนะ
ประมาณ 3เซน
ซ้ำนี้ได้แล้วเนาะซ้ำนี้เนาะ ตูดเข้าไปอีกก็ยังบ่ได้เบิ่งไอ้จับเบิ่ง ข้อยาจับกองเด้อ นี่บ่พี่น้อง ขนาดเราตูดกลเข้ามาอีกยังบ่มีความสามารถตูดได้ ในเบื้องเรานี่
โค้งซำนี้
ต้องได้คิดเอาโต้คิด ตูดเข้ามา
สำนี้ยังสำบายสำนี้แล้วยังศีรษะสำนั้นละคันมันไปห้องน้ำเก่าน่ะมันสิสำได้มันแห้งยากกว่าหันอีก
ไปห้องน้ำเก่าอยู่พุ่นน่ะเนาะ
แม่นแหละแห้งซากว่าหันอีก แบบว่ามันบ่ได้ไปซื้อเด้มัน
ดีใจบ่ซ้ำนี่นะ
เข้าไปแล้วก็ได้ขึ้นมาดิ
ดีใจแล้วบ่ซับนี่น่ะมื้อน้ามานอนนี้มื้อน้าน่ะ เอาได้แล้วได้แล้วไปขึ้นรอขึ้นรอ
ไปออกไปนอก
ไปขึ้นรอไปบัดนี้
ไปนอก
คันบ่ขึ้นรอเลยอยู่นี่มาแล้วอาบน้ำแล้วจังไป
อยู่บ่ได้แล้วอยู่นี้บ่ได้เฮ็ดหยังเด้
อัพ นั่งนอกอันใดอยู่
เออครับมาพี่ เอานี่ไป
พี่น้องเอ้ยเสื้อสีออกได้
ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้น้องโละเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งอะนะ เอา ลองคานออกไปเบิ่ง
ตัวน้องบ้านมาช่องมันโหลดซะ
จุง
<laughs> สงหลุด เอาไปเองไปเองบุญพาช่วย ช่วยตัวเอง
ฝึกเอาเออฝึกเอา
เอาน้องก่อนนั่งเลย เดินเอาน้อง
ไก่หนอกมันคันไง
น้อง
ใส่กันโลมันไง
โอ้ไม่ต้องเลย
หัววัดเลย
ไปปีมาได้ ฮะอ่ะ อ่ะ ไปน่าแต่เสียนะผู้จันหนาวมาหนุ่มที่ไหน
พาเนาะออกบ่ได้เนี่ยพานะ
จันหุ้ยนะ ไปนะคน
บ่เอ่ยเอาพาออกบ่ได้ว่ามันมื่น
ยอมนะไปเลย
มันมื่นนะ
อ่ะออกมาก่อนท่านนะ
อันนี้นะเนาะถ้าเพิ่นไปห้องน้ำตะกี้เนาะ
ไปที่นี่เนี่ย ไปบ่ได้บ้านเฮาเอาไปแล้วบ้านมาลืมไหมจนลืมซะนี่จังเห็นเรามาเธอจังเห็นเราเอิ้นเฮา
พวกเรามาถ่ายกับไฟฟ้ากับบ่ฮู้ ยังบ่ทันมีไฟฟ้าเทื่อ มื้ออื่นมื้อฮื้อเราสิไปแล่นไฟฟ้ามาใช้ ไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าก่อน
ค่อยกับโอเค เออมา
เอาขึ้นขึ้น
ปนะปนะ
ขึ้นที่ใดบ่ล่ะบัดนี้
มาจะจันจีกันมาหนุ่มมาทำไมนะรู้
ปกติขึ้นได้บ่บ่ได้ติ
อยู่
อยู่ในป่าฟ้า
เทิงสิ
ฟ้าฟ้าฟ้านี่ ไปนะปนะยอมนะ มันจะอุกมันจะมีสองนะยอมที่นั่นแต่ฟ้าผู้จันมาเลยจัง
ขยับเนาะ
แต่นี้ห้องน้ำออกไปห้อง
รับเลยโอ้ น่ะเพียงกว่าเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวไม่หนุ่มขึ้นมาถูกไม่อย่างนี้มาหนุ่มขึ้นมาไม่อย่างนี้ไปเขาจะมา จะกิน จะกิน ลึกไปไปไปพุทธมันมาไปฟ้องให้ไก่สักโค เออน้องออกมาไหม เออ
ขึ้นได้บ่
จะสิบอกนะ
หืมขึ้นใส่ได้
อืมคนเอา
มันเอาออกสามมัน
อืมอันนี้อีก
มอดก็ได้แล้วแพงสิไฟ
เออแต่มันสิบอก
โอ้ยเนี่ยประตูบ่ไข่ออกเนาะเอาก็ได้ เดี๋ยวไปแจ้งขึ้นก็เก่าตัว ได้แล้วแจ้งแล้ว
หนูอยู่มากันโตกันคือของไผ่ มันจึงบอกนะมันจึงบอก คุณว่า จะให้ค่อยเอาขึ้นตลอดแหละว่าสินะบอลบ่ได้ บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
บ่ได้เจ้าเดี๋ยวขึ้นมา
แต่ละเทื่อเราเอาขึ้นแต่มื้อนี้จะให้เราเอาขึ้นผู้เดียวนะ
เออเราบ่เคยขึ้นต้องพยายามฝึกขึ้น แต่ละเทื่อต้องฝึกขึ้น
โหไอ้โหโหขาโหขาขึ้นอยู่ในห้องตัว
ต้องค่อยๆขึ้นเฮ็ดให้ตัวเองขึ้นได้
มันดอกละดอกละดอกละ
ว่าหยังก็
เรายันลง
ยานลม เอามื้อหน้าเราค่อยฝึกขึ้นเอามื้อหน้าน่ะ เอาขึ้นซะเอาแม่เอาขึ้นซะ
ไป
เราขึ้นบ่ได้ดอก
จะมีจะมี อืม นั่นเนาะหนูจะงอต้องไปเชียร์โทรกันเนาะเห็นไหม
อ่ะ ICU ป่ะนี่มา โอเคน่าได้แล้วไปเอาไปนอนคุณป่ะนี่
มันหนอออกจากพ่อมันจะหัวมันเนาะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยหลังจากที่น้องโลก
นอนนอน
ทดลอง นั่งท้ายเนาะนั่งไงล่ะเข้าห้องน้ำมาแหละ กับมาเบิ่งกับแม่น แต่ค่อนข้างยากเนาะขนาดขึ้นจำนี้ยังยากแต่ว่าถ้าจะเป็นสักโคกสูงนี่ยากยากกว่านี้อีก เพราะว่า สิขึ้นนี่ก็ต้องอาศัยตู้นี่
ใส่อยู่
เอาคนเง่งขึ้นแล้วค่อยถอยถอยกับมือก็ยังบ่แห้งซ้ำมือสิพยุงโตกับพื้นถอยก็ยังบ่แข็งแห้งมือเนี่ย เนาะก็ได้ซ้ำนี้มานี้ที่ออกมาสิขึ้นรอเองก็ยังขึ้นบ่ได้ เนาะไป เอาไปนอนไปบัดนี้ ไปไป จับดีเด้อตกได้ เอาไปไกลเราซูมก็ได้เอาไปไกลเลย เออเนาะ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  วันนี้สิขึ้นนี่เบิ่งลองกับคืนขึ้นเบิ่งสิได้บ่บัดนี้
มันคือเนาะ เดี๋ยวเนาะถ้าคือ ไปหาตัว
เอาไปจำแล้วบ่
ไปหาตัวเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้าง จำเลย
เอาตีนขึ้นดู
ป้า
เอาตีนเราขึ้นดู
เออมาพี่มาพี่
ยกขากันยังบ่ได้นี่ตีนโอ้ยขากัน เออ
เดินป้านี่นะ เดี๋ยวจ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามือเอา
เดี๋ยว เอา ได้ ฮะ ปล่อยซะได้ซะ เห็นหรอบ่
ที่ผ่านมาแบบเราก็บ่ได้เคลื่อนไหวนะมีแต่ว่าตื่นเช้ามาแล้วก็มานั่งอยู่นี้ตื่นเช้ามาก็มานั่งอยู่นี้ตลอดเราบ่ได้
ใช่เนาะ
เฮ็ดบ่ได้ออก
ฮะ
หัดกายบ่ได้หยังจักเทื่อเราก็เลย
อืมมันจัวมาตอนมันจัว ใช่
เอาสำหรับ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งเนาะพี่เนาะผู้ใดที่เขามาเบิ่งนี้อยากมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็ลองแนะนำกันเข้ามาเบิ่ง
ไปนะมันเชื่อใจเหี่ยว มือเจ้านะ
แนะนำกันเข้ามาเบิ่งว่าสิช่วยน้องแบบใดหั้นนะ เฮาบ่ช่วยเด้ให้เราไปเอง
มันนี่ก็กินยกกันหรอกบนแม่มา มา หน้าคนเราเนี่ย
ไปได้บ่ล่ะ
ทำนี้ ให้นะจะว่าเขาเชียงไว้
เอาไปแม่
ไว้ในไร
เอาไปแม่เอาไปพุ่นแม่
ทำนะ ใช่นี่เออ
เราบ่เคยไปเคยมาเนาะเลยบ่ฮู้วิธีการเคลื่อนโตจังใดมีแต่หาเราเฮ็ดเรื่อยๆ หากสิมีวิธีดอก ก็หมดความสามารถ
แบบนี้แบบนี้ จับใส่ เออ
ได้บ่บัดนี้
ไปไปเนี่ยเออ
โอ้ยโละ <laughs> ค่อยๆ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 
ละ
อ่า
หายใจอย่างนี้นะ
อ่า
ทางนี้นะพุ่นพุ่นแข้งบ่แข้งนี่ ไปยังไง มากี่สิ เดี๋ยวไปตู้หัวนม ສົ່ງລູກແລ້ວ ໄປ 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 ໄປ.
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍ
ໄປ ເນີ້ຍ.
ບໍ່ເຮັດລາວແຮງປານນັ້ນ.
ຄັນບໍ່ໄປແລ້ວກໍນັ່ງຫັ້ນ ບໍ່ໄປແລ້ວນັ່ງຫັ້ນ.
ມືກໍຍົກຂຶ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ ມືນະ ຍາກຍາກ. ກໍສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ເອົາ ຄ່ອຍຝຶກຄ່ອຍຫຍັງໄປ ຄືຊິໄດ້ຢູ່ດອກ. ຄ່ອຍຝຶກຄ່ອຍຫຍັງເອົາ. ແຕ່ລະມື້ລາວລຸກຂຶ້ນມາ ລາວລຸກລາວລົງມາເອງນີ້ນະເນາະ ແມ່ນບໍ່? ລາວລົງມາເອງ.
ລົງມາເອງ.
ລົງຫັ້ນເອງເນາະ ບ່ອນອັນ ບ່ອນຂຶ້ນນັ້ນນະ ບ່ອນອັນນ່າ ປະຕູຫັ້ນນະ ໂຕນີ້ນີ້ນະ.
ມັນຕ້ອງໃສ່ຫັ້ນນະ ມັນເອົາມາໃຫ້ ເນີ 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 ມາທາງນັ້ນ ມາທາງນັ້ນນະ ມຶງນະ ມາທາງນັ້ນ ວະ.
ຄ່ອຍຈັບລາວ.
ຖືວ່າ ໂອ້ ບໍ່ເປັນກິນແລ້ວນີ້ ໝົດ.
ເອົາ ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ລາວຄ່ອຍຫຍັບໄປເອົາ ຄືຊິເມື່ອຍເນາະ ບໍ່ຫັ້ນເນາະ. ເມື່ອຍບໍ່? ຮະ? ເມື່ອຍບໍ່? ເອີ ບໍ່ເມື່ອຍ ບໍ່ເມື່ອຍລະໄປ <laughs> ບໍ່ເມື່ອຍລະໄປຕໍ່. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະສຳລັບນ້ອງໂລທີ່ເພິ່ນໄປຫ້ອງນ້ຳ ກະເພິ່ນກະຊິປະມານນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າຕໍ່ໄປຖ້າເປັນລາວເຮັດເລື້ອຍໆ ຝຶກເລື້ອຍໆ ກະຄືຊິຊຳນານຂຶ້ນ ກະຄືຊິເກັ່ງຂຶ້ນ. ແລ້ວຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ ຢາກມີຄຳແນະນຳໃຫ້ພວກເຮົາຕ້ອງຊ່ວຍລາວແບບໃດ ກະພີ່ນ້ອງກະແນະນຳກັນເຂົ້າມາຕື່ມເດີ. Bounyoo ໃນນາມທີ່ໄດ້ມາຫານ້ອງໂລເລື້ອຍເນາະ ໄດ້ມາແປງຫໍແປງເຮືອນໃຫ້ນ້ອງ ກະຊິມາເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ກະຊິມາເບິ່ງເນາະ. ກະຊິ ຖ້າພີ່ນ້ອງມີຄຳແນະນຳຕື່ມ ກະ Bounyoo ກະຊິໄດ້ມາບອກໃຫ້ນ້ອງຮູ້ຕື່ມ ແລ້ວກະພໍ່ແມ່ລາວຮູ້ຕື່ມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຍາວພໍສົມຄວນແລ້ວ Bounyoo ກະຊິຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາໄວ້ມື້ໜ້າເຮົາຄ່ອຍມາຕິດຕາມເບິ່ງກ່ຽວກັບນ້ອງໂລເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ Bounyoo ໃສ່ໄຟຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໄປຢູ່ແລ້ວຊິຢູ່ຈັ່ງໃດ ຈັ່ງຊີ້ນະເນາະ. ຂອບໃຈສຳລັບຄລິບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດແຊບອກຕໍ່ເດ້. ຂອບໃຈ.